บัวขาวเดือด กูคนไทยไม่ใช่คนเขมร ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โพสต์ใน Facebook บัวขาวบัญชาเมฆนะครับผม ว่าเชื้อพันธุ์หรือประวัติศาสตร์ของตัวเองเนี่ยนะผมเป็นคนไทยนะผม เชื้อสายกุยไม่ใช่เชื้อสายขแมรนะครับผมหรือไม่ใช่เชื้อสายเขมรนะผมตามที่เข้าใจนะผม ชาวส่วนเนี่ยบางทีก็เรียกว่ากุยนะผมหรือว่าโกยหรือว่ากวยนะผมพี่บัวขาวได้โพสต์ชี้แจงไว้นะครับผมเพราะว่าชาวเขมรนะผมหรือว่าที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้กุนขแมรนะผมมีการอ้างว่าเนี่ยคุณบัวขาวเนี่ย เป็นคนเขมรนะครับ ก็ถือคือพี่บัวขาวถูกเคลมแต่พี่บัวขาวเลยออกมาโพสต์ กูเนี่ยคนไทย อยู่เกิดที่ประเทศไทยเป็นคนไทยเชื้อสายไทยนะครับผม เป็นไงผมบอกเลยว่าตอนนี้เดือดมากครับกับกุนขแมรนะผมที่มีประเด็นกันอยู่ตอนนี้เพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าซีเกมที่จะจัดที่พม่าเนี่ยครับผมเขาจะไม่ใช้ชื่อมวยไทยเขาจะใช้ชื่อกุนขแมรนะผม เพราะเขาอ้างว่า เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามข่าวที่เราอ่านไปนะผม แล้วหรือว่าคนที่มาคอมเมนต์ตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับคนบ้านเราที่พูดภาษาเขมรกันก็จะมีแบบ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผมสองจังหวัดนี้หลักๆเลยที่พูดกัน หรือว่าใครมีการขยายความได้มากกว่านี้เนี่ยลองมาคอมเมนต์ดูหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ชอบมวยห้ามพลาด แอดเลยพักยก 458 เชียร์มันลุ้นมัน ติดขอบเวทีด้วยระบบ AI พักยก 458